สถานที่นี้คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพิมายนะครับ ถือว่าเป็นสถานที่ที่ประชาชนชาวพิมายเคารพนับถือแห่งหนึ่งนะชาวพิมายนะครับ สมัยโบราณก็จะคล้ายกับชาวโคราชนะครับ เป็นการนับถือผีบรรพบุรุษผีปู่ตานะครับมันมีการตั้งศาลเป็นศาลไม้ตามทางสี่แยกหรือทางสามแพร่งนะครับ แล้วก็มีการบูชานับถือกันแบบชาวโคราชทั่วไปนะครับ ประวัติของศาลเจ้าพ่อแห่งนี้นะครับ สมัยก่อนนะครับ ก็จะมีการเส้นบูชาผีปู่ย่าตายายหรือ เจ้า พ่อเจ้าแม่ต่างๆนะครับ โดยมีการสร้าง ซุ้มโดยใช้ศิลาก้อนหนึ่งนะครับ ที่ เป็นรูปลูกบาศก์ นะครับ ประมาณ 70 คูณ 70 เซนติเมตร เป็นส่วนหนึ่งของเสาประตู โคปุระหรือประตูทางเข้าปราสาทหินพิมายด้านทิศตะวันตก ซึ่งอยู่ทางหน้าศาลเจ้าพ่อปัจจุบันนี้ประมาณ 130 เมตรนะครับ มีการนับถือกันว่าเป็นศาลเจ้าพ่อนะครับ เป็นศาลปู่ย่าตายายหรือเป็นศาลเจ้าเมืองพิมายนะครับ คือจริงๆแล้วคนสมัยก่อนส่วนใหญ่ก็จะ ที่นับถือมากที่สุดก็คือ พระพุทธรูปนาคปรกภายในปราสาทหินพิมายครับมีการกราบไหว้ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือรูป จำหลักศิลาพระเจ้าชัยวรมันที่7ครับชื่ออยู่ในปรางพรหมทัตนะครับ อยู่ด้านหน้าซ้ายของปราสาทหินพิมาย นะครับ ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่า เป็นรูป จำหลักของพระเจ้าพรหมทัตซึ่งมีในตำนาน ปาจิตอรพิมนะครับ แต่จริงๆแล้ว ถ้าตามประวัติที่แท้จริงคือรูปจำหลักของพระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับ ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติพิมายนะครับ ในปีพ.ศ. 2502 นายอำเภอพิบูลรัตนจันทร์ซึ่งเป็นนายคนพิมายนะครับ เป็นนายอำเภอพิมายด้วย ก็ได้ทำการย้ายศาลที่เป็นเพิงสังกะสีอยู่บริเวณ โคปุระด้านทิศตะวันตกทางเข้าปราสาทหินพิมายนั่นแหละครับ มาอยู่ในสถานที่ปัจจุบันนะครับ ตั้งชื่อว่าเป็นศาลหลักเมืองพิมายนะครับ คือจริงๆไม่ได้มีการ ฝังเสาหลักเมือง ตามประเพณีของชาวไทยแต่อย่างไรนะครับ ก็มีเพียงแต่การฝังศิลาฤกษ์นะครับ แล้วบรรจุ สิ่งมงคลต่างๆภายใต้นะครับ แล้วก็ย้ายหิน ก้อนลูกบาศก์ก้อนนั้นนะครับ มาอยู่เป็นสัญลักษณ์ของเจ้าพ่อในปัจจุบันนี้นะครับ